ออกรถกับยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ไม่ต้องดาวแถมเงิน สองพัน บาท เอกสารไม่ยุ่งยาก ออกรถยามาฮ่าฟินกับเราทุกคัน รับตะกร้าหน้ากันลายตะแกรงหน้า มูลค่ากว่า หนึ่งพัน บาท รับชุด gift set หมวกกันน็อกกระเป๋า และทะเบียนประกันพรบสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เจ็ด
การให้การอนุเคราะห์นะครับ น้ำดื่ม
ณศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์กลุ่มมวลชนชาวอำเภอเขาค้อประกอบด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านและตัวแทนชาวบ้านในเขตพื้นที่สี่ตำบลของอำเภอเขาค้อได้แก่ตำบลเขาค้อตำบลสะเดาะพงตำบลริมสีม่วงและตำบลหนองแม่นาจำนวนกว่าห้าร้อยคนนำโดยนายพิสิทธิ์พลโพลิปกำนันตำบลเขาค้อและประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเขาค้อเข้ายื่นหนังสือถึงนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดการแก้ไขปัญหาการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสนับสนุนให้พื้นที่สี่ตำบลของอำเภอเขาค้อเป็นพื้นที่ธนารักษ์โดยการยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ในครั้งนี้ได้เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในเขตพื้นที่สี่ตำบลเช่นการก่อสร้างถนนไฟฟ้าระบบประปาเป็นต้นรวมทั้งขอสนับสนุนแนวทางการแก้ไขปัญหาพื้นที่อำเภอเขาค้อโดยประกาศให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ของธนารักษ์ตามมติเสียงส่วนใหญ่ของราษฎรในพื้นที่สี่ตำบลและชาวอำเภอเขาค้อทั้งสี่ตำบลและได้มีการแสดงจุดยืนรวมทั้งเป็นกำลังใจให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดที่มีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับที่ดินให้แก่ชาวอำเภอเขาค้อผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายกฤษคงเมืองบอกว่าสิ่งที่ชาวอำเภอเขาค้อมายื่นข้อเรียกร้องในวันนี้เป็นสิ่งที่จังหวัดเพชรบูรณ์นั้นดำเนินการอยู่แล้วและได้มีการดำเนินการมาหลายปีในเรื่องของการขอพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบสาธารณูปโภคซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการขอใช้พื้นที่ซึ่งเดิมเป็นพื้นที่ของกรมป่าไม้การที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือส่วนราชการต่างๆจะเข้าไปดำเนินการจะต้องขออนุญาตกรมป่าไม้ซึ่งอาจจะล่าช้าและติดขัดทางจังหวัดเพชรบูรณ์จึงได้หาแนวทางในการแก้ไขโดยการผลักดันให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของธนารักษ์เพื่อให้หลุดจากกฎหมายป่าไม้ในเบื้องต้นการดำเนินการต่างๆที่เป็นปัญหาอุปสรรคก็จะกลับมาอยู่ในอำนาจของกรมธนารักษ์ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดและธนารักษ์จังหวัดนั้นจะมีอำนาจในการอนุญาตได้อย่างรวดเร็วซึ่งปัจจุบันเรื่องนี้อยู่ในระหว่างการดูแลของรัฐบาลแล้วและคิดว่ารัฐบาลจะเร่งแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่กว่า
นะครับพี่น้องบอกว่า เขาขอไม่มีน้ำแล้ว
หนึ่งหมื่น คนซึ่งเป็นปัญหามากว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปีให้ได้รับการแก้ไข ทางนี้พื้นที่สี่ตำบลของอำเภอเขาค้อเดิมนั้นทหารได้ขอใช้พื้นที่จากกรมป่าไม้ตามแนวยุทธศาสตร์การพัฒนาหลังจากเกิดสมรภูมิเขาค้อขึ้นและมีการจัดสรรที่ดินเพื่อที่อยู่และที่ทำกินให้แก่ราษฎรอาสาสมัครหรือรอสแต่ภายหลังที่ดินถูกซื้อขายเปลี่ยนมือโดยมีนายทุนเข้ามาครอบครองกระทั่งนำไปสู่การแก้ไขปัญหาด้วยการจับกุมต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กองทัพภาคที่สามได้ส่งมอบพื้นที่คืนให้แก่กรมป่าไม้จนทำให้มีการจัดระเบียบการใช้ที่ดินเกิดขึ้น
ในสิ่งที่ชาวบ้านมายื่นข้อเรียกร้องในวันนี้เป็นสิ่งที่ทางจังหวัดดำเนินการให้อยู่แล้ว เราดำเนินการมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ข้อเรียกร้องมันมันจะเกี่ยวพันกันนะครับ เกี่ยวกับการขออนุญาตใช้หรือทำระบบสาธารณูปโภคเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการขออนุญาตใช้พื้นที่ ซึ่งเดิมเป็นพื้นที่ป่าไม้เนี่ยการการที่ประชาชนหรือองค์การบริหารส่วนตำบลหรือส่วนราชการต่างๆ จะไปทำอะไรเนี่ยต้องขออนุญาตป่าไม้ ซึ่งต้องใช้เวลานานมาก จนบางทีทำให้เกิดปัญหาด้านงบประมาณ เช่นงบประมาณตก ไม่สามารถขอได้ทันทีงบประมาณ นะครับทางจังหวัดก็พยายามดำเนินการแก้ไข ซึ่งตอนนี้เราผลักดันให้ที่ตรงนี้เปลี่ยนเป็นทางธนารักษ์ดูแล ซึ่งถ้าถ้าถ้าทางครม.มีมติเห็นชอบชาวบ้านหลายหมื่นชีวิตเนี่ย นะครับ ก็จะไปอยู่ในการดูแลของธนารักษ์ การดำเนินการต่างๆ ที่เป็นปัญหาอุปสรรคที่ชาวบ้านเรียกร้องเนี่ยก็จะอยู่ในอำนาจของกรมธนารักษ์ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็ทางธนารักษ์จังหวัดมีอำนาจในการอนุญาตได้อย่างรวดเร็วนะครับ ปัญหาเหล่านี้ก็จะถูกแก้ไขได้โดยเร็ว ซึ่ง